สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับ กับต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ เนื่องจากหลายๆ คลิปที่ผ่านมามีเพื่อนๆ ได้แนะนำทั้งทาง inbox ในเพจเอง แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปค่อนข้างเยอะเลยว่า อยากจะได้ intro ที่ชวนเพื่อนๆ มาติดตามช่องนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันครับว่าเป็น intro แบบไหน หลายๆ คนคงคุ้นแล้วแหละว่าเป็นยังไงอ่ะไปดูกันเลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
ก่อนที่จะทำ intro นี้นะครับ ขอแนะนำว่าให้ไปยืม Gmail หรือว่าอีเมลของ YouTube เพื่อนคนอื่นมาใช้นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะใช้ช่องตัวเองไปกดติดตามตัวเองก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นก็ยืมอีเมลเพื่อนมาก่อนแป๊บหนึ่งนั่นเองนะครับ เมื่อทุกคนได้อีเมลของเพื่อนเป็นของตัวเองมาแล้ว ก็ให้ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ YouTube นั่นเองนะครับ พอล็อกอินเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เข้าไป YouTube ได้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยครับ จึ้งแบบนี้ แล้วให้ไปค้นหาข้างบนก่อนนะครับ แล้วก็ตัวอย่างนี้ก็เป็นชื่อช่องผมเองนะครับ จะมาหน้าจอแบบนี้ก็กดเข้าไปที่โลโก้ได้เลยครับ พอมาถึงหน้าจอนี้ก็ให้เพื่อนๆเตรียมกดอัดวิดีโอหน้าจอได้เลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตใช้ Sumsung S10 Plus ในการพาเพื่อนๆทำ อินโทรในการติดตามนั่นเองนะครับ เริ่มเลยนะครับเพื่อนๆ 1 2 3 ก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ให้เพื่อนกดติดตาม กดกระดิ่งแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นั่นเองนะครับ พอเพื่อนๆพูดจบแล้วก็รอระยะเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วค่อยกดหยุดอัดวิดีโอหน้าจอนั่นเองนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราก็มีคลิปวิดีโอหน้าจอนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาคลิปนี้แหละไปตัดต่อในแอป KineMaster กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเพื่อนๆอัดวิดีโอหน้าจอเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เข้าไปที่แอป KineMaster นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็ไปเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับ เอาเป็นขนาด 16:9 นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆไปเลือกที่พื้นหลัง เลือกเป็นสีเหลืองนะครับ ในกรณีที่ฝั่ง iOS หรือว่า iPhone นะครับ พื้นหลังจะอยู่ที่หมวดของรูปภาพ เพื่อนๆก็กดที่รูปภาพก่อนนะครับ ค่อยเลือกพื้นหลังนะครับโอเค เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ เราก็ทำการเลื่อนออกไปเลย ยาวๆไปก่อนนะครับ เหมือนเดิมเลย ยาวไว้ก่อน ถ้ามันยาวเกินไปเราก็ลบออกนะครับ แต่ว่าถ้ามันสั้นไปมันจะลำบากในการเพิ่มเติมทีหลังเนาะ เอาแบบนี้แหละ เสร็จแล้วไปกดเป็นสีเขียวนะครับ เอาเขียวแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องนั่นเองนะครับ เราจะได้ภาพสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆ insert นะครับ layer Media นะครับ แล้วก็เป็นไฟล์ที่เรา Capture วิดีโอหน้าจอมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะเป็น Screen Recording นะครับ เป็น ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วกดตกลงไปเลย จะได้มาหน้าจอแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ขยายนะครับ ขยาย ไม่ต้องให้เต็มจอก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปหารูปมือถือมาครอบนั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงสำหรับเพื่อนๆที่ยังใช้เวอร์ชั่นที่ไม่ได้ซื้ออยู่นะครับ เราก็ควรจะเอาคลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิกไปแล้วมาอยู่ฝั่งทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวพอเอาไปใช้งานเราจะ crop ฝั่งนี้ทิ้งไปนะครับ จะได้ไม่ติดตัวหนังสือคำว่า KineMaster ตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้อง ก่อนที่เพื่อนๆจะเอารูปมือถือไปใส่ในคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆจะทำ intro เกี่ยวกับการติดตาม เพื่อนๆก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตาม Google ทั่วไป แต่ว่าวันนี้ผมใช้ตัวอย่าง Samsung S10 Plus เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คำบรรยายนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดมาเพื่อใช้ประกอบกับการทำคลิปนี้ได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆไปเพิ่ม layer ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ไปที่ Media ครับ ไฟล์ถ้าดาวน์โหลดมามันจะไปอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดแน่นอนครับ แล้วก็คลิกอันที่มันใสๆแบบนี้นะครับ ก็มาแล้ว เพื่อนๆก็ลากไปวางทับครับ แล้วก็ดึงให้มันเต็มนะครับ แล้วก็ขยับขยับให้มันเต็มจอพอดี อันนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเลื่อนให้มันเต็มไปเลยครับ แบบนี้นะครับ กดที่เครื่องหมายถูกครับ โอเค ถ้ามันตรงแล้วนะครับ วิธีการต่อไปเราจะมาใส่ลูกศรหรือว่า cursor นั่นเองนะครับ เพราะว่าเราจะได้นำสายตาให้เพื่อนๆเวลากดติดตาม กดกระดิ่งนั่นเองนะครับ ซึ่ง cursor ที่ใช้ในวิดีโอนี้ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คำบรรยายได้เลย หรือเพื่อนๆจะดาวน์โหลดมาทั้ง2อย่างใช้พร้อมกันเลยก็ได้นั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆไปดูนะครับ ว่าจุดไหนที่เรากำลังพูดว่ากดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดทั้งหมดมีอยู่แค่3 step นะครับ ลองดูครับ กด play ดูครับ
ก่อนที่เพื่อนๆจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม
กดติดตามตรงนี้ แล้วก็พยายามเลื่อนนะครับ เลื่อนหาตรงที่มันสีแดงแล้วกลายเป็นสีเทาประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไปกดที่ตรงตัวเลขนี้ครับ จึงให้เป็นสีม่วงเหมือนเดิมเลยนะครับไปอีก step หนึ่งครับ
ตาม กดกระดิ่งแล้วก็กด
กดกระดิ่ง กดกระดิ่ง จึงประมาณนี้ กดสีม่วงไปอีกครับ
กระดิ่งแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะ
แจ้งเตือนทั้งหมดที่มันเป็นสีออกเทาๆแล้วก็ออกสีฟ้าๆจุดนี้นะครับ จึงแบบนี้ก็จะมีอยู่3 step เนาะกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วเราไปติ๊กจุดนี้เลยครับ สีม่วงจุดแรก แล้วก็ไปที่คำว่า layer ครับ ไปที่ media แล้วก็ไปหา cursor ที่ดาวน์โหลดมานะครับ จะอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ย่อมันลงนิดนึง เอาให้มันใหญ่ๆเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ย่อลงนะครับ ปึ้งจะได้แล้ว1จุด เสร็จแล้วเราก็ให้เพื่อนๆไปแตะนะครับที่ keyframe นะครับ ขยายนิดหนึ่งเนาะขยายนิดหนึ่งให้เห็นชัดๆนะครับ เลื่อนไปยังตำแหน่งตรงที่เราจะทำเนาะเวลาเพื่อนๆสังเกตเวลาเรากดเมาส์กดลูกศรเข้าไป มันจะเป็นลูกศรใหญ่แล้วก็เวลากดจึ้งมันก็จะเล็กลงแล้วก็ปล่อยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ keyframe ในการกำหนดตรงนี้นะครับ ตอนกด เลื่อนมานิดนึงครับ ตอนกดจึ้งเป็นกดตรงนี้ก็เพิ่ม keyframe เข้าไปนะครับเราก็เลื่อนไปอีกที่หนึ่งครับ กด keyframe 2อันนะครับ แล้วก็มาอันดับตรงนี้ ให้ทำการย่อเมาส์ลงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ มันจะเป็นใหญ่เล็กใหญ่แบบนี้นะครับ ก็คือเวลากดจะเล็กลงนะครับ เวลาปล่อยก็จะใหญ่กลับมาคืนนั่นเองเนาะ ต่อไปก็ให้เพื่อนๆเลื่อนมายังจุดสีม่วง ถ้าเลื่อนไม่ได้ก็กดที่สีม่วงก่อนนะครับ จึงแบบนี้ นะครับ แล้วก็มากดที่รูปภาพตรง cursor แล้วก็ ตรง keyframe ลูกกุญแจตรงนี้นะครับ เพิ่ม keyframe เลยครับ เราก็เลื่อนเมาส์มายังตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ขยับมานิดนึงนะครับ ขยับมานิดนึง เพิ่ม keyframe แล้วก็ขยับมาอีกนิดนึง เพิ่ม keyframe นะครับ เราจะใช้ลูกศรตัวนี้กลับมายังตำแหน่งตรงกลาง แล้วก็ ย่อ ตรงนี้ลงนะครับ ย่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ย่อลูกศรลงเนาะ มันจะได้แบบ ใหญ่เล็ก ใหญ่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วในตำแหน่งถัดไปนะครับ เราก็ลองเลื่อนเลื่อนเลื่อนมา จะไปที่คำว่าทั้งหมดนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกในการเลื่อนก็กดตรงสีม่วงจึ้งแบบนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่รูปภาพที่เป็น cursor ตรงนี้นะครับ แล้วไปที่ลูกกุญแจเหมือนเดิมนะครับ เราก็ไปกำหนด keyframe คือกดจึ้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นไปกดตรงที่เป็นบอกว่าทั้งหมดตรงนี้นะครับ เราก็เลื่อนไปทางขวานิดนึงเพิ่ม keyframe แล้วก็เลื่อนไปทางขวาอีกนิดนึงเพิ่ม keyframe นะครับ เสร็จแล้วก็กดกลับด้วยลูกศรนี้นะครับ กดจึ้งแล้วก็มาลดขนาดของเมาส์ลงนิดนึง เสร็จแล้วลองกดกลับดูครับ จึงจึงจึงจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ อาจจะขั้นตอนซ้ำๆเดิมๆหลายๆรอบนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆต้องทำได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ลองย่อๆดูครับ เพื่อจะไปดูการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ มาดูตรงนี้ครับ เลื่อนดูครับ
คลิปอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM ขอบคุณครับ
ประมาณนี้นะครับ พอเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็แค่เอาเสียงเอฟเฟกต์มาใส่เนาะ เป็นเสียงเอฟเฟกต์ในการคลิกจึงจึง เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆหาเสียงเอฟเฟกต์ไม่เจอนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างอีกแล้ว คลิปนี้แจกเยอะเลยนะครับ กลัวเพื่อนๆจะไม่มีเสียงใช้นะครับ เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็แค่ Export เก็บเอาไว้ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เอาไปใช้งานในส่วนของการใส่คำสั่ง chroma key เพื่อให้ฉากเขียวมันหายไป ถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวพาทำกันเลยทีเดียวนะครับ กดที่ Export ออกไปเลยนะครับ ก็เอาเป็น 1080p ไปเลย 24 frame rate เอาความละเอียดอยู่กลางๆนะครับ เครื่องจะได้ไม่หนักไป แต่ถ้าเครื่องเพื่อนๆไม่สามารถที่จะใช้ไฟล์สูงก็เอาสัก 720p ก็ได้นะครับ แค่นั้นก็ชัดแล้วนะครับ เสร็จแล้วกดที่ข้ามไปเลย เราใช้ของฟรีอยู่นะครับ พอเสร็จแล้วก็กดออกไปเลยครับ กดกลับครับ ไปเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ขนาด 16:9 นะครับ ไปใส่พื้นหลังนะครับ ในตัวอย่างเอาเป็นสีเทาแล้วกันเนาะ จะได้ง่าย เหมือนเดิมครับ พื้นหลังของ iPhone หรือว่า iOS จะอยู่ที่หมวดของรูปภาพแล้วก็คำสั่งพื้นหลังนั่นเองนะครับ แต่ว่า Android ก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ เราก็ทำการยืดออกไปสักระยะหนึ่ง แล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ ไปยังตำแหน่งแรกจึ้งแบบนี้แล้วครับ ให้เพื่อนๆไปเพิ่มไฟล์วิดีโอที่เรา Export ไปเมื่อสักครู่นี้อยู่ที่ Layer นะครับ แล้วก็ Media Folder Export นะครับ เลือกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ crop ฝั่งตัวหนังสือตรงนี้ออกไปนะครับ โดยที่มาที่คำว่า crop ครับ crop มาให้มันเป็นแบบนี้เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ เราจะจัดการกับพื้นหลังสีเขียวที่ติดมากับมือถือนี้โดยการคลิกที่คลิปวิดีโอครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆไปเลือกคำว่า Chroma Key นะครับ เปิดการใช้งานไปเลยนะครับ แถบสีเขียวก็จะหายไปโดยบัดดลนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะมากด Mark ตรงนี้ เพื่อดูความขาวดำที่ชัดเจนที่เคยบอกไปในหลายๆ คลิปที่ผ่านมานะครับ กดออกจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ หรืออาจจะปรับเองตามสายตาเพื่อนๆว่ามันชัดแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนั่นเองครับ ในตำแหน่งแรกเราก็คลิกที่วิดีโอแล้วก็ขยายนะครับ ขยายให้ใหญ่ๆเลยก็ได้ครับ ตอนแรกเนาะ ตอนแรกก็มาเห็นเป็นเต็มจอแบบนี้ก่อนนะครับ แบบนี้ตรงกลางเลย ที่ผมบอกว่าก่อนจะไปชมคลิปนะครับ เราค่อยๆเลื่อนมา วิธีการเลื่อนเราก็ใช้ในส่วนของ keyframe นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปทำให้มันง่ายนะครับ เพื่อนๆก็ขยายเลยครับ ใช้ 2 นิ้วขยายออกไปนะครับ แล้วก็ไปฟังว่าจุดไหนที่บอกว่าก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมนะครับ ก็อะไรประมาณนี้เนาะ ลองฟังนิดนึงนะครับ
ก่อนที่เพื่อนๆจะไปชมคลิปอย่าลืม
ถึงชมคลิปประมาณนี้ เราจะให้จุดตรงนี้ให้มือถือเลื่อนมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ขยายจอใหญ่ๆนะครับ วิธีการก็คลิกที่คลิปครับ แล้วก็ไปที่ลูกกุญแจนะครับ เพิ่ม keyframe นะครับ พอเพิ่มเสร็จเราก็ขยายได้เลยครับ ขยายโดยการใช้นิ้วขยายนะครับ ขยายจอ เราก็เลื่อนไปหาตำแหน่งที่ผู้คนสามารถมองเห็นว่าตอนนี้เรากำลังกดอะไรๆนะครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ ลองเลื่อนดูครับ
ก่อนที่เพื่อนๆจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พ ลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM ขอบคุณครับ
ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือเพื่อนๆก็แค่เพิ่มข้อความเข้าไปให้มันตรงกันกับคำที่พูด วิธีการเพิ่มข้อความให้ตรงจุดก็แค่มาร์กจุดนั่นเองนะครับลองฟังครับ
ไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม
กดติดตาม กดติดตาม จุดสีแดง ให้มันเป็นสีม่วงนะครับ ฟังอีกครับ
กดกระดิ่งแล้ว
กดกระดิ่งตรงนี้จดไปเลย ฟังอีกครั้งครับ
ก็กดแจ้ง เตือนทั้ง
แจ้งเตือนทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ เราจะเอาข้อความมาใส่ในจุด 3 จุดนี้ไปยังจุดแรกครับ ปึ้งแบบนี้เราก็ไปที่คำสั่ง layer ตัวอักษรก็ให้เพื่อนพิมพ์ไปว่ากดติดตามนะครับ กดติดตาม แล้วกดตกลงครับ ขยายให้มันใหญ่ๆนะครับ แบบนี้ สามารถที่จะไปเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้ได้ครับ ภาษาไทยแล้วก็ผมชอบใช้ตรงนี้ครับ คณิตแบ็กตรงนี้แล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ มันก็จะใหญ่ดี สามารถที่จะไปเพิ่มในส่วนของขอบ นะครับ ก็ให้ดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ สามารถที่จะเพิ่มขอบให้มันหนาตามความชอบนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วลองทดสอบเล่นดูนิดนึงครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะ
ประมาณนี้นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาการใส่ข้อความมันจะต้องมีข้อความขึ้นมาก่อนคำพูดนิดนึง เพื่อนๆก็แค่กดที่ข้อความแล้วก็เลื่อนมาข้างหน้านิดนึงก็ได้ครับ ส่วนข้างหลังนะครับ เราก็ย่อเข้ามา ให้มันมีช่องว่างระหว่างข้อความหนึ่งไปยังอีกข้อความหนึ่งเนาะ วิธีการต่อไปที่เราจะอยากจะพิมพ์ข้อความโดยที่ไม่ต้องจัดการกับข้อความอีก ก็คือคลิกที่อันแรกนะครับ เสร็จแล้วไปที่ 3 จุดตรงนี้นะครับ จุด 3 จุดแล้วเลือกคำว่าคัดลอกนะครับ ปึ้งแบบนี้ ก็จะได้มีข้อความเพิ่มมาอีกหนึ่ง เราก็แค่กดค้างเอาไว้นะครับ ลากมานะครับ แล้วก็ปล่อยแบบนี้นะครับ อาจจะดึงเข้ามาหน่อยนิดนึง อันที่ 1 บอกกดติดตาม อันที่ 2 กดกระดิ่ง แล้วก็กดเข้าไป นะครับ แล้วก็ไปที่ คีย์บอร์ดตรงนี้นะครับ ปึ้งแบบนี้นะครับ ลบอันเก่าออกเลยครับ แล้วก็พิมพ์คำว่ากดกระดิ่ง เสร็จแล้วกดที่ตกลงครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรอีกเกี่ยวกับข้อความก็จะเป็นข้อความรูปแบบเดียวกันนั่นเองนะครับ อันก็อาจจะย่อลงมานิดนึง เหมือนเดิมอยากได้อันสุดท้ายก็ไปที่จุด 3 จุด คัดลอกครับ กดค้างเอาไว้แล้วลากไปข้างหลังปล่อยนะฮะ แล้วก็ลองเลื่อนมานิดนึง อันสุดท้ายก็กดเข้าไปแล้วไปที่คีย์บอร์ด พิมพ์เปลี่ยนไปเลยครับ ลบออกก่อน อันสุดท้ายใช้คำว่า แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ แจ้งเตือน ทั้งหมด หรืออาจจะพิมพ์ว่าทั้งหมดก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะแต่ว่าพิมพ์แบบนี้ให้มันชัดเจนไปเลยนะครับ แจ้งเตือนทั้งหมดแล้วกดตกลงนะครับ ข้อความใหญ่ไปเราก็ย่อลงนั่นเองเนาะประมาณนี้ย่อลงอีก โอเค เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องเลยนะครับ ลองเล่นดูครับ
ก่อนที่เพื่อนๆจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM ขอบคุณครับ
สังเกตว่าหลังจากที่ข้อความแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันยังมีจุดที่ว่างๆตรงนี้ว่างโว้ยเว เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอารูปโปรไฟล์ของเพื่อนๆมาใส่ตรงนี้ได้นะครับ วิธีการใส่ก็เหมือนกับการเอาใส่ media ทุกอย่างนั่นเองนะครับ ก็ไปที่ Layer นะครับ แล้วก็ Media แล้วก็ไปเลือกรูปภาพเลยนะครับ รูปภาพที่เพื่อนๆเป็นรูปโปรไฟล์ของเพื่อนๆก็เอามาวางได้เลยนะครับ จะเอาใหญ่เท่าฝาบ้านหรือว่าเล็กเท่า ตืดมด <laughs> ก็แล้วแต่นะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆก็ลากมาเลยครับ เอาไว้ตำแหน่งที่ชอบเนาะ แบบนี้นะครับ กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ ย่อลงนิดหนึ่งครับ ย่อลงนิดหนึ่งให้รู้ว่าวิดีโอมันเล่นถึงตรงไหนนะครับเล่นถึงตรงนี้ โอเค ที่เหลือเราก็ลบออก วิธีการลบก็มาแตะที่คลิปวิดีโอของเรา แล้วก็เลื่อนมาทางขวาให้สุดนะครับ จึงแบบนี้ให้หัวอ่านมันชนกับคลิปวิดีโอของเรานะครับ เสร็จแล้วกดที่สีเทาข้างบนนะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดฝั่งทางนี้ออกก็คือฝั่งขวาออกจึงแบบนี้ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็กดกลับไปได้เลย เรียบร้อยแล้วกดเล่นอีกครั้งหนึ่งครับ
ก่อนที่เพื่อนๆจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM ขอบคุณครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นเพียงคอนเซปต์ในการทำ intro ในลักษณะของเชิญชวนให้เพื่อนๆมากดติดตาม จะได้ดูแปลกใหม่ แล้วก็ดูเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นเองนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับ ขั้นตอนอาจจะดูยุ่งยาก แต่เวลาทำจริงๆแล้วไม่ได้ยากเลยนะครับ ยังไงแล้วลองเอาไปทำดูนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมกด Export ออกไปนะครับ แล้วก็เอาเป็น 1080 แล้วแล้วกันเนาะ แล้วก็ Export ไปเลย เพื่อที่จะได้คุณภาพที่สูงในการเอาไปรวมในมีเดียที่เพื่อนๆตัดต่อคลิปวิดีโอลงใน YouTube หรือ Facebook นั่นเองนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กับคลิปวิดีโอของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นแค่คอนเซปต์แล้วก็แนวทางในการทำนะครับ ผมเชื่อเสมอว่าเพื่อนๆจะต้องทำได้สวยแล้วก็เนียบกว่าผมแน่นอนนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ขอเข้ามาให้ทำนั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมดูคลิปแนะนำตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่มกดติดตามตรงนี้ด้วย อย่าลืมเด้อ ขอบคุณมากครับ